หก สิ่งที่ควรทำให้ได้ในวัย ห้าสิบ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายใหม่ในชีวิต เมื่อคุณถึงวัย ห้าสิบ ชีวิตอาจเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเลี้ยงดูครอบครัวหรือแม้กระทั่งการเกษียณเป้าหมายใหม่ ที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณมีทิศทางและแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต่อไป สอง ดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในวัยนี้ควรเริ่มใส่ใจในเรื่องอาหารการออกกำลังกายและการตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงและมีพลังในการทำกิจกรรมต่างงอ สาม เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ การอ่านหนังสือหรือการเข้าร่วมคอร์สออนไลน์ ควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตนเองและกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ สี่ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ในวัย ห้าสิบ การมีเพื่อนและครอบครัวที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ การสานสัมพันธ์และทำกิจกรรมร่วมกันช่วยเพิ่มความสุข และลดความเครียดในชีวิต ห้า วางแผนการเงิน การวางแผนการเงินเป็นสิ่งสำคัญในช่วงชีวิตนี้ โดยเฉพาะหากคุณคิดจะเกษียณ ควรทำงบประมาณวางแผนการลงทุน และเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคต เพื่อให้คุณมีชีวิตที่มั่นคงในวัยเกษียณ หก ใช้เวลาร่วมกับสิ่งที่รัก หากคุณมีงานอดิเรก หรือความสนใจเฉพาะควรใช้เวลาในการทำสิ่งเหล่านั้นให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการทำสวน หรือการสร้างสรรค์งานศิลปะการใช้เวลาในการทำสิ่งที่คุณรักก็จะช่วยเพิ่มความสุขในชีวิต สรุป การใช้ชีวิตในวัย ห้าสิบ ไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ ที่เต็มไปด้วยโอกาสอย่าลืมตั้งเป้าหมายดูแลสุขภาพเรียนรู้สิ่งใหม่ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีวางแผนการเงิน และทำสิ่งที่คุณรักเพื่อให้ชีวิตมีความหมาย และเต็มไปด้วยความสุข อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้กับคนที่คุณรักเพื่อให้พวกเขาได้รับพลังบวกเช่นกัน